สวัสดีค่ะพบกับรายการคิดทำดีตอบแทนคุณแผ่นดินเรื่องดีๆทำง่ายๆเริ่มที่ตัวเราฝากระป๋องแบบนี้มีค่าอย่าทิ้งค่ะ บนโลกใบสวยของเราคงปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าแต่ละคนเกิดมาไม่เท่ากันไม่ว่าจะรวยจนมีร่างกายครบสามสิบสองหรือไม่แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้เหมือนกันคือการแบ่งปันค่ะ ปันน้ำใจให้ผู้พิการเป็นโครงการที่กลุ่มธุรกิจการค้าระหว่างประเทศและกลุ่มธุรกิจพืชครบวงจรเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้จัดขึ้น โดยร่วมสนับสนุนการออกหน่วยขาเทียมพระราชทานในมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโดยมีการจัดทำขาเทียมให้กับผู้พิการขาขาดโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
เราเริ่มจากปี ห้าหนึ่ง นะคะที่ ผู้บริหารและหน่วยงานกิจกรรมเพื่อสังคมได้มีการรวบรวมห่วงหนึ่งกระป๋องจากพนักงานนะคะแล้วก็รวบรวมมามอบให้กับมูลนิธิแล้วก็ทางผู้บริหารก็มองเห็นว่าเราก็น่าจะมีการมาออกบูธข้าวไข่เจียวเพราะว่าผู้ป่วยก็มาจากบางคนก็เดินทางมาไกล
ปัจจัยที่สำคัญผมว่าทุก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 อันมี ความสำคัญหมดเลยถ้าเราไม่มีช่างไม่มีอาสาสมัครเราก็คงออกมาทำมากๆอย่างนี้ไม่ได้แต่ตอนหลังนี่เราก็มีทาง ซี พี ข้าวตราฉัตรนะมาช่วยเหลือนะครับ ช่วยคนพิการมาช่วยทำให้เขาอิ่ม
เครียดเครียดคือมัน แรงกว่าภาษาบ้านเราผมเครียดมากมันนี่ไม่อยากที่มีชีวิตอยู่ มันรู้สึกว่ามันรู้สึกดีดีใจ ที่มูลนิธิที่เขาจัดเขา ช่วยทำค่าเทียมให้มันดีกันดีว่าซื้อมาจาก ไหนที่มีค่าเทียมวันนี้เขาก็คุณในหลวงกับที่ ประธานให้กับรวมกับมูลนิธิ ค่าค่าเทียม กับข้าวตราชัด ปุ๋ยหม้อดิน ซีพี ขอบคุณครับ
ผู้พิการได้กลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่พวกเราทุกคนสามารถร่วมกันแบ่งปันให้พวกเขาได้มีชีวิตใหม่ได้ค่ะ การให้เราสามารถให้ได้ในทุกรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นเงินทองข้าวของกำลังใจหรือการสรรหาสิ่งอันเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่ขาดแคลนนั่นก็ถือเป็นการช่วยกันคนละเล็กละน้อยเติมเต็มให้สังคมของเราสงบสุขและการที่เรารู้จักการให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนั่นก็ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจคิดทำดีตอบแทนคุณแผ่นดินเรื่องดีๆทำง่ายๆเริ่มที่ตัวเราคุณก็ทำได้สวัสดีค่ะ